ก่อนวันนี้นะก่อนที่ผมจะ ขึ้นมาไลฟ์ช่องผี
โอเคนึกออกแล้วนึกออกแล้วครับพี่
อ่านนึกออกแล้วนะครับเชิญครับผม
เรื่องนี้ เรื่องเรื่องนี้นะ พี่น่าจะไม่ ผมน่าจะไม่ได้เคยเล่าอยู่ช่องพี่มาก่อนเนาะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องผีปอบ
ผีปอบปอบอะไร
ที่ว่า ที่ว่ามีหมาดำที่ว่ามาแบบว่า
มันคุ้นๆว่าผีปอบเล่าแล้วนะคุณป้อมจำได้ไหม
ปอบผีกะ แกเล่าไปแล้ว
อืม
ที่ที่ว่าเป็นน้าผมอะที่เป็นแบบผีปอบอะ อ๋อเล่าเลยเนาะ
เล่าแล้ว
อืม อ๋ออันนั้นน้าแกไม่ได้เล่าบ้าง
อ๋อเล่าเลยเนาะ
มีแต่ฟังผีกะ
อืมผีกาเนาะ โอเค <laughs> เดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะครับ ยังอื้ออยู่ครับในนี้ไม่ได้กินกาแฟด้วยครับพี่
เนี่ยคุณรถคุณรถก็บอกว่าเล่าแล้วผมว่าผมก็จำได้ว่าเล่าแล้วนะมีน้ามีอะไรเป็นผีเนี่ยเล่าแล้ว
เล่าแล้ว
หรือไปเจอผีอะไรเงี้ย
อืม ใครชงกาแฟ
พี่โชคไหวไหม อืม อยู่ดีๆก็ ง่วงเฉยเลย
เอาเอางี้ละกันพี่พี่ผมจะเล่าเรื่อง
อืม
คนใกล้ตัวผมก็แล้วกัน
ได้ครับ
ที่เขาทำแท้งอ่ะ
อืมเชิญเลย เดี๋ยวให้ขึ้นมาเป็นเป็นเสียงกระพริบกระพริบนะครับผม
ก็คือ
อ่ะเราได้
ก็คือ
ที่ผมไม่ขึ้นมาเพราะว่าผมจะแอบนิดนึง
ก็คือเพื่อนผมคนนี้เนาะเขาก็เหมือน เหมือนแบบว่ายังจะไม่พร้อมเนาะที่จะมีลูกเนาะ แล้วก็เขาก็เหมือนแบบว่าไปหาหมอทำแท้งเนาะ เออทำแท้งแล้วก็ ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่มั้งเด็กอะ จนเห็นแขนเห็นอะไรแบบชัดเจนแล้วอะ จนรู้ว่าว่าเป็นเด็กผู้หญิงอะ แล้วมันก็ไปทำแท้ง ไปทำแท้งแล้วก็เหมือน เพื่อนผมอะก็คือแบบเหมือนป่วยออดออดแอดแอด ป่วยออดออดแอดแอดแล้วก็ เอ่อไปรักษา โรงพยาบาลแบบ โรงพยาบาล ไอเนี่ยก็เหมือนไม่หายอ่ะ ส่วนหมอก็ไม่รู้สาเหตุว่า มันเป็นเพราะอะไรเนาะ อืมไปไอ รักษาแบบว่าเออโรงพยาบาล รัฐบาลก็รักษาไม่หายแล้ว แล้วก็เลยหันไปหา หมอที่มันเกี่ยวกับ หมอแบบไสยศาสตร์อะแล้วหมอไสยไสยศาสตร์บอกว่า เหมือนเงียบๆไปนะครับ แล้วหมอไสยศาสตร์บอกว่าเออลูกที่คุณทำแท้งไปอ่ะก็คือเขาไม่อยากไปไหน เขาอยากอยู่กับ แม่ แล้วแม่ก็ ให้เขาแบบว่าไม่มี ชีวิตต่อก็คือแบบว่าไปทำแท้งของเขาอะ แล้วลูกคนนี้ก็คือแบบ อาฆาตพยาบาทมากก็คือแบบว่าเออเขาอยากจะมาเกิดแต่ คุณก็ไปคุมกำเนิดเขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไม่พอใจ แล้วเขาก็บอกว่า เออกูจะทำให้มึงอ่ะ แบบว่าเออทุกข์ยากยากจนแบบนี้ต่อไปหากินไม่ขึ้นไม่เกินแบบนี้ต่อไป กูจะทำให้มึงป่วยแบบนี้ต่อไป แล้วหมอผีเขาบอกว่า เด็กคนนี้รู้ความคิดด้วยนะรู้ความคิดของแบบว่าแม่ก็คือ คิดหวังจะทำร้ายเขาอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็คือ ทำบุญทำกุศลอะไรก็ตามแต่ แต่ก็ทำทำไม่ขึ้นอ่ะพี่ ยังไงมันก็เหมือนเดิมยังไงมันก็แบบ หากินไม่ขึ้นไม่เกินนะครับ จนสุดท้ายตัวเอง แบบป่วยอ่ะ ป่วยแก่ เออไม่เชื่อไม่เชื่อว่าแก่หรอกก็คือแบบ ป่วยเหมือนแบบคนแบบ เอ่อคนขาดสารอาหารน่ะ แล้วมีวันหนึ่งอ่ะแม่แม่แม่เขาอ่ะมาเยี่ยม แล้วผมแยกไม่ออกเลยว่าใครคือแม่ใครคือลูกอย่างเงี้ยก็คือลูกอะแก่กว่าแม่ แล้วเหมือนแบบว่าพี่คนนั้นก็คือแบบว่า เหมือนเหมือนป่วยเหมือนคนอันนี้จะไปแล้วก็คือแบบว่าเออไปหาหมอไปทำบุญอะไรก็แก้ไม่ได้อะพี่ นั่นแหละครับจนกว่าอายุขัยของเด็กที่เขาทำแท้งอะคือแบบ จะหมดไปอ่ะ ความที่แบบว่า ความแค้นพยาบาทนะจะก็คือจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ แต่ว่าพี่เขาอ่ะก็คือ ก็มาบอกเอ่อก็มาคุยกับผมเหมือนกันว่า เหมือนเหมือนแบบว่าเออมานั่งคุยด้วยกันอ่ะที่ ที่แม่ ที่แม่ไอ้พี่เขาอ่ะเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาไปทำแท้ง ลูกคนสุดท้อง ก็คือเขาอยากมาเกิดกับแม่คนนี้มากแต่แม่คนนี้ไม่อยากให้เกิดแล้วลูกคนนี้ก็คือยังไม่สิ้นอายุขัยอ่ะ แล้วก็ แล้วก็เหมือนเหมือนเขา เขาไม่จากไปไหนเขาจะทำให้แบบว่า เหมือนแบบว่า แค้นอะแค้นแม่คนนี้ก็คือแบบว่าเออกูจะเกิดแท้ๆนะครับจนรู้ว่ากูเป็นลูกผู้หญิงแล้วอะ ยังจะมาทำแท้งอะ จะทำให้มึงแบบ ทุกข์ทรมานเหมือนกูที่มึงทำให้ กูเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ครับ นั่นแหละครับพี่ ใช่ค่ะ แกบอกอยู่ <laughs> นั่นแหละครับ ก็คือสุดท้ายมาก็คือ ครอบครัวนี้คือแบบว่าแตก แตกแตกแตก แตกแยกกันนะครับจาก จากพ่อเป็นครูมี เงินเดือนที่แบบมั่นคงแม่ก็ทำงานเกี่ยวกับค้าขายอะครับ ก็ค้าขายไม่ขึ้นนะครับ ขนาดเป็นอาชีพครูนะเป็นเงินเดือนที่สูงนะครับก็ยังแบบว่าไม่จุนเจือ ครอบครัวได้อย่างนี้ครับ ผมก็เลยมีความคิดแบบว่าเออถ้าเขาจะให้ ถ้าเขาจะเกิดคือคือก็คือให้เขาเกิดมา ในโลกใบนี้เลยนะครับอย่าไปแบบว่าไปทำร้ายเขาดีกว่านะครับก็คือ ให้เขามาใช้ผล ผลกรรมนะครับผลกรรมนะครับที่เขาแบบอยากจะมาใช้ดีกว่านะครับอย่าไปแบบคุมกำเนิดดีกว่าผมว่ามันบาปนะครับ ยังมีใครอยู่ไหมเอ่ย
มีค่ะมีค่ะเล่าไปเถอะค่ะ พี่โชคขอเป็นคือ
อ่า นั่นแหละครับ
ฟังอยู่
การทำร้ายคนเนาะไม่ว่าจะยังไม่เกิดหรือว่ายังที่แบบว่า ไอ้นี่เนี่ยคือมันเป็นบาปเนาะ เราก็ไม่รู้ บอกว่าเออความรู้สึกนะครับของ ของเด็กนะครับที่ยังเป็นวิญญาณอยู่ในท้องนะครับที่ยัง ยังไม่เกิดมาแบบว่ามีชีวิตนะครับเขาจะอาฆาตแค่ไหนเนาะทั้งๆที่แบบว่าเออเขาอยากเกิดแต่ว่าแม่ดันดันไปคุมกำเนิดเองนะครับ
มันมันเป็นกรรมของตัววิญญาณเด็กด้วย ที่ไม่สังเกตสัตว์ที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน
อืม
ถ้ามันทำบุญมันจำได้นะ พอเกิดชาติเกิดชาติต่อไปเนี่ย ไปร้านทำร้านทำผมเขาทำอย่างเงี้ยได้เลย สะดวกมากๆผม
เสียงสะท้อนค่ะ
เอาเรื่องที่มันไม่มีผีแล้วก็สยองไหมครับพี่
เรื่องไม่มีผีสยอง เอาเรื่องที่มันมีผีดีกว่า
<laughs> ครับถ้างั้นน่ะ เรื่องอะไรเอ่ย
พี่โชค พี่โชค พี่โชคดึงสมชาติขึ้นมาหน่อย สมชาติมา
อืม
เอาเรื่องผีตายท้องกลมปะ
สมชาติมาแล้วนะครับผม
สมชาติอยู่ข้างล่าง
สวัสดีคุณสมชาติติธรรมา มาหรือไปพิจารณาดูนะครับ ไหน
เขาส่งหัวใจให้พี่โชคอยู่
อ๋อเป็นปลาโลมาไม่โผล่มานะปลาโลมา สิงโตไลออน
เอา ต้องไปวาดเอง
อืม
เอาเรื่องผีตายท้องกลมอีกอีกไหมครับ
ต้องวาด ต้องไปวาดเอา
ผีตายทั้งกลมนี่รู้สึกเล่าไปแล้วครับ
ไม่ไม่มันอีกมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่
คุณ ดี วาย แซด คือใครครับ
มีไฟแซด เรื่องไหนก็ได้ครับ ผม อ่า เอฟซีเขาบอกว่า